ว้าววันแรกพี่โบมาส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นรถ
เออ
แม่จิ้ม
ลกทิม
ติ๋มอะไรนะติ๋มอะไรนะ
พ่อพี่โบกับพี่โบ
พี่โบโอ้ย
พี่โบติ๋มอะไรนะ
พี่โบ
ติ๋มอะไรนะ
เอาแต่สิท่วงไปแล้วมือกับพี่โบเท่าแล้วพี่โบผู้ให้ว่าซั่นละมือก็ได้โอ้ยแล้วบ่มีแฮงถ่ายคลิปเลยล่ะ
อะลาหูว่าพี่โบใส่ได้อีก
โอ้ย
โอ้ยมือสอง
โอ้ยมีน้ำใจแบ่งปัน
พุทธ
ขนตามือสองก็
ขนตามือสองด้วย
ขนตามือสองครับ
เอามากกว่าเก้าบาท
โอ้ยขายมือสองทีนี่ขายโอ้ยหากินขายขนตามือสองนี่ทีนี่
ขายกันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องยุ่งกัน
คางละสิบบาท
เอาเอาขายละสิบกับสิบมือแรกจะเอามาให้เส้นไว้ก่อนสนะเอา
พวกขายใส่นี่มาก
กล้าขายกับกล้าเส้นแล้วเอา
ใส่ให้พ่อการใส่ให้ลูกพ่อการใส่แล้วลง
บอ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 
คางละสิบบาทเขา
ชิมดูของเรา
บอ
ไปซื้อเขาไปซื้ออันหนึ่งยวนในตลาดนั่น
อุ้ย
คู่ละแต่
คนตาคนตาตลาด
สามสิบห้าบาทโห
เอาไว้ใส่เองซะ
ขนตาในตลาดทีเดียวนี่
แม่
โอ้ใส่หยังเฮ็ดเนาะขนตา
เอา
ขายละ
ตลาดนี่เนาะเป็นขนหนูบ่เนาะ
ลูกสาวให้ถามแน่ลูกเป็นจังใดอำเภอน้ำยืนเป็นจังใดอำเภอน้ำยืนลูก
น้ำยืนน่ารักกับอุ๋งอิงไหม
ฮะน่ารักไหมลูก
เนี่ย
จ้าพี่น้องหลายข้างนอกจ้าเป็น
พี่น้อง
เป็นนี่ลายยิ้มเบิด
เมื่อไหร่แล้วขนตานั่นนั่นนั่นไอ้การใช้รักหยังน่ะ
เอาไว้ให้พี่ภูมิเลยเอาไว้ให้พี่ภูมิเลย
แล้วรักหยังนั่น
ตา
ดีใจ
ข่าวบนขึ้นหัวบนขึ้น
มื้อนี้ส่งลูกสาวขึ้นรถคือจังเห็นพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นส่งสุขุสุมือ
เนี่ย
หน้าแดงเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลมากเลยอะ
รถจอดใกล้กันพี่น้องมือนี้มาส่งมันขึ้นรถ
โอ้ยดีใจแล้ววันนี้ประตูล็อกเปิดได้แล
วันนี้เดินทางไม่ไกล
เออประตูรถเปิด
้ว
จะได้พักผ่อนไว้แต่ละคนก็ได้ครับ
ได้
มื้อแรงคือสิเต็มที่คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
เต็มที่ครับ
จ้า
เหนื่อยไม่เหนื่อย ไม่เป็นไรแต่เต็มที่สอดแจงคือเก่า
สุดยอด
แต่เลิกแล้วจังนอนเท่าเดียว <laughs> สลบสลายแต่ละคนเป็นบ่เป็นทาแต่วางขึ้นเนี่ยคือ
จ้ะ
ขุดพลังขึ้นมาออกมาเต็ม <laughs> ทุกคน
สุดยอดนี่แหละเขาเอิ้นว่าศิลปินค่ะพี่น้องค่ะเฮ้ยคุณตรงลูกสาวขึ้นรถ
ครับผม ครับ เมียน
จ้ะ
พร้อมเดินทางแล้วซะทั้งนั้น
สดใสตั้งแต่มื้อคืนจนสอดแจ้งพี่น้อง
สดใสสดใสสอดแจ้งเลย
สดใสสอดแจ้งเลย
สดใสจนว่าตั้งแต่มื้อมื้อแรงจนฮอดมื้อเช้า
น่ะ คุณน่ะ อันคณะเจ้าหน้าที่เพิ่นจนแต่งชุดมาทำงานแหม
ไปเป็นจังซี่
เจ้าหน้าที่เพิ่นแต่งชุดมาทำงานละเด้
โอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นมามามาทำงานจนมาถาอุ๋งอิ๋งที่ไหนบุนี่
แม่นบ่เจ้าหน้าที่
ป๊าด
อันนี้มาทำงานตั้งแต่มื้อวานบ่นี่
คุณพี่
เป็นจังไดมวนบ่มวนเนาะ
เดี๋ยวถ้าพี่น้องหลายละ
ค่ะดีใจหลายค่ะมื้อคืนกับมาอยู่เด่นน้ำค่ะ
อืมเห็นมัน
มาเบิงอยู่อุ๊ยคนหลายแห้งน้ำถนนน้ำหยังจังซี่มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์อีหลีค่ะเมื่อคืน
ป๊าดฟังจากปากเลยเด้อนี่
อีหลีค่ะ
ปกติคนมาหลายปานนี้เนาะ
ปักแม่นค่ะ
บ่มีหม้องสิอยู่
น้ำถนนหนทางบึนวันบึนวันอยู่นึกว่าอุ้ยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์อีหลี
เฮ็ดให้คนแตกตื่นหน่อยเนาะ
แม่นค่ะเห็นให้คนแตกตื่นได้เลย
แตกตื่นเลยบ่
แม่นค่ะแบบว่ามัน
คนใส่มาแตกตื่น
เบามากกับขนลุกค่ะ
พูดอะ
อืม
แบบมันล้นออกไปแบบนี่
อันนี้
มองจอดรถจังสีมันก็หล่นไปเบิดนะคะ
แต่ว่าคนหลายดีครับ บ่เคยว่าสิหลายปานนี้เนาะ
มองที่ แม่นค่ะมองสำนักงานอยู่ป้าป่าเนี่ยก็เต็มมอง
อื
คน
ม
จอดรถ
เป็นหมื่นมาเมื่อคืนนี่
โอ้ยหมื่นสองหมื่นสองหมื่นได้
บอสว่าสองพู้นเดะแม่
หลายอีหลีเด้ล้านบักใหญ่
สองหมื่นเลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
เนาะมันล้านใหญ่แล้ว
ลานลานกว้าง
ที่ออกมาด้านนอกยังบึนบานบึนบาน
ก็เต็มเลย
คนอยู่นี่หลายกว่าอยู่เดชมือนั่น
บุ้ยว่ะ ค่ะ
เด็ดวันนั้นยังไม่ได้ลานใหญ่ขนาด
ใช่
มหัศจรรย์แห่
นี้นะ
วันนี้ลานใหญ่แล้ว
มือเออมื้อนี้
แม่น
ก็เต็มแล้วก็แน่น
ลานใหญ่มาก
อันนี้เยอะมาก
ขอให้
สรุป
เอามานี่แหละขนตา
เจริญรุ่งเรือง
โอ้ยขนตายังบ่ทันแล้วอยู่ลูกข่อย
ขอให้
เอาไว้ก่อนนะไอ้ซื้อซอยดอกขนตาฮะ
ยากกับขนตา
ปังปัง
ขนตาในตำนานนี่ดอกมือนี่
เดี๋ยวจะ ติดตามามน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าล่ะค่ะ
ก็จักสิเอาไปใส่จังใดนั่นนะคนตากัน
น่ารักมากเลย
นี่ได้บ้านบ้าน
ป๊าดเอื้อยเอื้อยเพิ่นมาเอื้อยเพิ่นมายืนยันยามมื้อเช้าอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า
แม่นค่ะบ้านหนู
มา confirm
ยืนยันนั่งยันนอนยันยาง
เออ
แม่นแม่นแม่น
แน่นอนเลย
คุณพี่มายืนยันว่าเมื่อคืนขนลุกมหัศจรรย์จริงๆว่าซั่นว่าฟังจากปากเลย
ค่ะ ค่ะ นี่สิไปเมืองอุบลได้เห็นรถเขาเลยเอ้าน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นี่ก็เลย
ป๊าด
จอดลงมาตายหลินน้ำเพลิน
อะโชคดีแล้วโชคดีแล้ว
ลงพอดีเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณ
ค่ะ
อค่ะขอบคุณ
ครับ
ไปใส่ต่อค่ะนี่บัดนี้
ค่ะ บุญทลีค่ะ
บุญทลิกครับมื้อแลง
โอเคค่ะ
ว่าน้องสโนเนาะ
ไปเด้อไปเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวสิประชาสัมพันธ์ให้
บ้านน้องสโน
ตามไปเลยไปค่ะหาสิบกิโลประมาณแบบมือนี่หาสิบกิโลหน่อยๆ
โอ้ขอบคุณครับ 70แม่จากนี้ไป
น้องสโน
ร้อยเจ็ดสิบโล
แม่น
บุญทลีค่ะ
แน่
ฮอดงานเรา 70เดะแม่
ไปแล้วเนาะไปครับ
ไปไป
หอดงานเจ็ดสิบ
แม่น
ไปไป
ไอ้ได้คนตาลาสิถึกเลข
โอ้ยไผได้ขนตาลาสิยังสิยัง
เอ้า อ้ายสิถูกเลข
สิถึกเลข
แม่ก็จะสิใส่ไปงานหยังลูกเอ้ยคนตาก็ได้เหรอแม่สิใส่ไปงานหยังเหรออยากได้อยู่แต่สิใส่ไปงานหยังนอ
ว้าสิบ่ได้ขอด ไปถึงหัวบอล
ใส่ถ่ายคลิป
ใส่ใส่ที่พี่สาวนี่
สิบ่ปลุกตากว่าเก่าบ่ใส่ถ่ายคลิปก็ดี
สิงามเดิดได้นอ
อื้อ ย้านแต่บ่เห็นหุ่ง
คนตาขายคนตา
กินไปได้ติด
สุดยอดเลยพี่น้องครับ
ลูกหน่อยว่ากันลูก
เอาเร็วๆ อยากเบิ่งเร็วๆ
เอาแม่เอาแม่บ่บ่ยาก
เร็วๆผู้เฒ่าหอมแก้มกันเร็ว
เฮ้ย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 เบิ่งก่อนเดี๋ยวอุ้งอิงโอ้ย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวชัดเดี๋ยวชัดเดี๋ยว ลูกสาวดู ดูพ่อกับแม่ดูพ่อกับแม่จะจุ๊บนั่นดู
พี่เบิ่งให้พี่
แดง
พ่อกับแม่จะจุ๊บนั่น
โอ๊ย โอ้ยแม่แม่แม่ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยังเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวงี้ละกู
ขนลุก
ไม่ผ่านวะ
ชาเด็ด เป็นหยังคะ
โอ้ยจูบนี่ได้เงินเลยบ่แม่
เอาเงินบอกเอาแม่
นี่มันสิบ่ได้จูบเอาเงินนำเพิ่นบ่น้อบัดนี้น้อ
เขาฟื้นแหม่ยืมเงินแม่ร้อยหนึ่ง
เออ
ค่าจูบแม่ยืมเงินแน่
เออ
ต้องจ่ายเงินให้พ่อกันใช่ได้จึงจะได้จุ๊บ
ยืมเงินร้อยหนึ่งลาจ้าเห็นแล้ว
ได้บ่เนาะ
ฮะ
ลาจ้าให้แล้ว
ใส่โอ้ยเบานะขนตา
บาท
ค่าจูบแม่
ขนตานี่บ่ได้แล้วอยู่ตัวเพิ่นนี่ เอาไหมอ้ายนี่ให้อีหลีบ่20 บาทเนาะ
ขอบคุณละขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
จุบจะได้จะมีขาแห้งเด็กผู้เขา
เมื่อย
เอา
จุบด้านที่จะขอสิได้เงิน ผู้จุบได้เงินโอ้ป้า
เขาฝืนใจเขาห่างแตกห่างแตก
เออโอ้ ใจค่ะเสียดหัก
เต็มใจเลยนะเต็มใจ
หากแตกพะนะ
เขาห่างแตกห่างเตียนเขาฝืนใจพ่อตาย
เอ้ย
เอาคือรถติ๊บคือรถเจ้าบ่าวดู
โอเคค่ะที่รัก
เออ
โอ๊ยหอมมาเดี๋ยวเอิ้นที่รักเลยเนาะ
เห็นบานพี่ภูมิแล้วผุด แล้วบุปากผู้อ่อนแล้วบุผุดรุ่นนอกคนสัตว์
อ๋อเรานอนนอก
ภูมิ
เรานอกเรานอนแล้วเนาะ
ที่จริงแล้วเขาไม่ได้นี่พี่สบายก็กูใช่ไหมเขาพี่สบายพี่ภูมิ
ผู้ใดแม่เว้าจากปากก่อนน่ะผู้ใดก่อ
ภูมิ
ผู้นี้ติอ้ายแม่คือ
ภูมิใจ
ผู้นี่ล่ะ
เว้า นั่นนั่นนั่น
อย่าอย่าเว้าเล่นนี่ล่ะอย่าเว้าเล่นเด้เสื้ออีหลี
ติ๊บตัวย่อจังสัตว์ตัวย่อเรื่องอีหลี
นั่นนั่นความจริงเริ่มเปิดเผยมาทะเลแล้วหน่อยแล้วเด้
เด้ อย่าเว้าเล่นกันอีหลีเด้อ
ไม่
เออ
เออ
มานะคะเนี่ย
ไม่มาแล้วคะเนี่ย
เอาให้อีหลีบ่ขนตานี่อ้ายคันให้อ้ายสิถูกเลขเด้
โอ้ยละไป สองพันกันเลยเพื่อน
เดี๋ยว
ไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยว
เอาโอเคเดินทางปลอดภัย
ขาแต่งหน้าเป็นยังคือโบราณ
จะไม่ชาร์จอยู่
เจอกันมื้อแลงเอาพักผ่อนนุ้งอิงเข้าบัดนี้ ให้น้องพักผ่อนครับพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ
เอาไปไปไปเดินทางปลอดภัยครับ
อีพ่อพร้อม
พระเอกสตาร์ทรถพระเอกอ้าว
ขับรถปลอดภัยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
คอยพี่แม่คอย
โอ๊ยพอพอพอการละว่าเลาวุ่นแม่บ่อาบน้ำ
ไปไปบ้านก่อนบ่
คอยกับลูกนั่นคนสะอาดเด้อ
บ่บ่ไกลแม่นบ่
ได้ยินบ่พ่อ
ไกลบ่ บ่อาบบ่อาบบ่สะอาดก็เลยบ่อาบแม่นบ่
คอยกับลูกคนสะอาดเด้อเลยบ่อาบน้ำ
ติว่ามันคนอุบลบ่แม่นติ
อุบลคือการไก่กัน
ติ ใกล้กันเนาะ
กันอยู่
โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นสองเครื่องสามเครื่องหอบเอาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว อันนี้ อันนี้โหลดกันแล้วล่ะ
อืม อันนี้ก็โหลดกันซั้นน่ะ
โอ้เออ
ข้อยก็อุบลคือกัน
อุบลรัฐขอนแก่นหมดแล้วเคลื่อนหมดแล้ว
โอ้อยู่เขื่อนตินี่ โอ้คือแต่พอเพิ่นแต่พอเพิ่นใหญ่
ก็ก็คือเขื่อนหนาคือพะเยพะยุนกายตื่น
แต่พอเพิ่นใหญ่ๆเนาะเพิ่นอยู่ในเขื่อนเนาะ
โอ้
สวัสดีป๋ามด อยู่ยาวลำเพลิน
น้องหอบค่ะหอบไปแล้วค่ะเต้เต้าก็หอบค่ะน้องหอบ
คือข้าวกับหอบครับ
น้องหอบค่ะหอบดีดีเมื่อคืนก็หอบเมื่อเช้าก็หอบ
นี่ปล่อยนี่ไปก่อนนี่
อืม
อันนี้ไว้
สู้ด้วยกันใช่พี่น้องมันปล่อยไปก่อนว่าซั้นว่า
เพื่อนใจ
อุ๊ยเพื่อนเพื่อนบ่ครับนี่
สบายดีนะเพื่อนเพื่อนกันอายุเดียวกัน
ติว่ามันเป็น เป็นอั่นน้อง
โอ้ยเรียกว่าอุ้งอิงเท่านั้น
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยสวัสดีค่ะ คุณพ่อการชัย
สวัสดีจ้า
คือย้ำคักแท้คุณหยังเกาะ
คุณลุง
ประชาสัมพันธ์ไปถึงอันน้องปลายสุภาวดีนะ ได้ยินคลิปนี้แล้ว อย่าลืม
ฝากเลยฝากถึงคลิปเนาะ
อย่าลืมฉีดยาเผื่อด้วย
โอเค ไม่สบายเนาะ
เออไม่สบาย
อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลง
โอเคเพราะอาการแม่เขาต้องไปต้องการหมอ
ใช่ไหม ใช่ ๆ ๆ ๆ ฟังทางนี้หุ้มหยังน้อ ฝั่งทางนี้น้อ เพิ่นหุ้มแก๊ง โอ้ เพิ่นหุ้มปลาลูกคอก เพิ่นหุ้มปลาลูกคอก ตอนนี้โลเท่าใดน้อปลาลูกคอกแก๊งนี้น้อ
เขาจะเป็นบ่ขายตัว เอ้ามื้อนี้นี่ห้วยหัวหน้าปลาลูกคอกจังไดจังมายืนกินขนมเสืออยู่บ่ทำหรือบ่ทำงานมื้อนี้
เราได้หลายแล้วเดือนเนี่ยเราเลยบ่ทาย
โอ
อื้
ยพี่น้องเอ้ย
ม
เราได้หลายแล้ว เราเลยพักมือหนึงแล้วว่า
ป๊าด
สูตรนอนน่ะ
เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ